เจอคู่รักแบบนี้ ถอย ดีกว่า ไม่เอา ดีกว่า เคยเจอไหมคะ คู่รักที่พยายามควบคุมคุณ ยามว่าง เธอต้องคอหาฉัน 24 ชั่วโมงเลยก็ดี บอกรักฉันสิ บอกคิดถึงฉันแค่คนเดียว แล้วก็บังคับ เธอต้องทำนั้น เธอต้องทำนี้สิ มันถึงจะดี ถ้าเจอแบบนี้นะคะ ถอยห่างได้ห่างเลยค่ะ เราก็มีตัวตนของเรา คนที่เขารักเรา เขาจะรักที่ตัวตนของเราค่ะ ไม่ใช่พยายามเปลี่ยนเรานะ แต่ถ้ามันมีอะไรที่ปรับจูนกันได้ เปลี่ยนแปลงเพื่อให้ความสัมพันธ์ของเราดีขึ้น ไม่ใช่เปลี่ยนตัวคุณนะ ทำได้ทำเลยค่ะ